สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา AYAMA Capital นะครับผม วันนี้ก็จะเป็นคลิป deck profile นะครับของ Kagero ครับผมสาย Dauntless Dive Dragon นะครับผมที่จะเอาไปผสมนะครับ หรือรวมกันกับเจ้าของ Dragonic Blade Master Shoen นะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวเริ่มครับผม Lizard Soldier คอโล ก็โคตรเท่โคตรอันตรายตัวนี้ชอบมาก trigger ครับเพื่อจะใส่เป็นคริเก้านะคริเก้าคริเก้า ก็จะแปลกตานิดนึงนะครับสำหรับขีเก้าเนาะเพราะว่ามันจะมี Kagero ที่แบบว่าใส่คีสิบนะครับผมสีสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะใส่คีเก้า แล้วก็ draw สามใบ แล้วก็ heal สี่ใบนะครับผม ก็เหตุผลที่ใส่เป็นคีเก้าเนี่ย เพราะว่าตัว deck มันอะ พี่ว่าจะเล่นเป็น force หนึ่งอะนะ แล้วก็ จะเน้นไปทางการ drive check ได้ cri เอานะครับ เลยจะไม่ใส่เป็น cri สิบแล้วเล่น force สองแล้วให้มันบ้าพลังอะไรเงี้ยหรือว่าจะใส่เป็นคีแปด draw สี่แล้วเล่น force สองเพื่อจะใส่เป็น คีเก้า draw สามแต่เล่น force หนึ่งเพราะ deck มันได้เช็คเยอะมาก โอกาส deck เอาสูงมากนะครับผม ก็เลยใส่ไว้ประมาณนี้เนาะ ต่อไปไปที่เกรดหนึ่งครับเกรดหนึ่งเริ่มที่ตัวแรกอย่างตัวของเอโม เอโมเนี่ยใส่สองพอนะครับผมตัว deck มันจะไม่ค่อยใช้ counter blast คือเรียกได้ว่าใช้น้อยมาก นะครับ ก็เลยใส่ไว้แค่สองใบพอนะครับ เป็นตัว boost ต้นเกมแล้วก็คืนคอร์สได้นะครับผมเวลาเล่นตัวของโชเอน นะครับ ใส่ไปสองใบ ต่อไปครับเป็นตัวของเกียรัน เกียรันใส่สามนะครับผม ที่ไม่ใส่สี่เพราะว่า คือตัวโดยปกติอะเกียรันอะมันจะอยู่ข้างหลัง ทีนี้โอกาสการโดน retire เนี่ยมันต่ำมาก คือถ้าไม่โดน deck retire เฉพาะทางหรือว่าโดน deck ที่เขาแบบยิงบอร์ดอยู่แล้วเนี่ย แทบจะไม่เป็นไรเลยนะครับ เกียรันก็คืออยู่ข้างหลังสบายๆ ก็เลยใส่ไปแค่สามใบก็พอ กันหลุดกันอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวของลาวาโฟดากอนครับสี่ใบ เป็นตัวเปิด ห้า สาม เนาะ ก็ deck เราจะพยายามยืน van เป็นตัวของดอลเลตไดดากอน ก็จะต้องมีเปิด ห้า สาม ไว้เนี่ย เพื่อ ยืน van เป็นดอลเลตก่อน แล้วค่อยเป็นโชเอ็นทีหลัง ก็เลยใส่ไว้สี่ใบนะครับผม แล้วสุดท้ายครับเป็นไมเทิร์นนะครับอย่างตัวของฮีซัต สี่ใบ เผื่อใครไม่ทราบ skill นะครับ skill ของน้องก็บอกว่า ช่อง rear เมื่อลงสนามครับผม counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมแล้วเลือก rear guard แถวหลังคู่แข่งหนึ่งใบ retire นะครับผม จากนั้นครับเมื่อมันอาจะอีกทีนึงนะ เมื่อเมื่อถูก ride ทับครับก็คือถ้ามันอยู่ช่อง van แล้วมันโดน ride ทับด้วยเกรดสองเนี่ย ดูการ์ดห้าใบบนสุดของกองครับแสดงเกรดสามหรือสูงกว่าจากในนั้นไม่เกินหนึ่งใบนำขึ้นมือนะครับผมก็จะเป็นเปิดห้าสามที่ ที่ใช้ได้ครั้งเดียวก็คือตอนโดน ride ทับนะครับผมแปลว่า deck นี้เนี่ยมีตัว ride van คือตัวของอีซัตตัวนี้เลยนะครับนอกนั้นจะเป็นตัว ride van ที่ ride ก็ได้ แต่ตัวนี้จะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ เกรดหนึ่งใส่ไว้เท่านี้ครับผมสิบสามใบ ต่อไปไปที่เกรดสองครับ เกรดสองเริ่มที่ตัวแรกอย่างตัวของไวเวิร์นสไตล์โดอา ก็ใส่ไว้สี่ใบครับ ตัวนี้จะมี skill ในการ search ตัวของเกียร์รันได้ ก็เลยจะสำคัญกว่าเกียร์รันนิดนึง ก็คือเลยต้องใส่สี่ด้วย แล้วก็มี skill ที่โคตรเก่งที่เราชอบมาก ก็คือเมื่อมันโจมตีครับผม แล้วคู่แข่งไม่มี rear guard เลยเนี่ย มันจะ ห้าม normal unit guard ก็คือมันจะขอแค่ trigger ล้วนๆนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ อย่างตัวของ ฟาจะนะครับผมสามใบ ฟาจะจะมี skill ช่อง rear อันแรกครับ continue ใน turn ตัวเอง ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard เลยบวกห้าพันครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งคือ van rear ครับ เมื่อลงสนามดู top ห้าหยิบโดอาหรือเกียร์รัน ไม่เกินหนึ่งใบนำขึ้นมือนะครับผมแล้วก็สับกองการ์ดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของ เบ k เบสดากอนครับสี่ใบเป็น My Turn ชุดล่าสุดนะครับผม เบ k เบสดากอนจะมีสอง skill ด้วยกันครับ skill แรกครับผมช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตี ถ้าใน turn นี้มีการ retire rear guard ของคู่แข่ง retire ตัวเองและจั่วหนึ่งใบ นะครับผมแล้วก็อีก skill หนึ่งคือเมื่อถูก ride ทับครับ retire rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ ถ้า retire ไม่ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบแทนนะครับผม ก็เป็นตัวที่โคตรเก่งตัวชอบชอบ คือมันทางไหนมันก็ได้มืออ่ะคือตัวมันเก่งมาก ก็เลยใส่ไว้สี่ใบเลยนะครับผม เกรดสองใส่ไว้เท่านี้ครับสิบเอ็ดใบ เกรดสามครับผม ก็ใบแรกครับ อย่างตัวของ Dauntless Drive Dragon ครับผม Dauntless Drive Dragon จะมีด้วยกันสาม skill ครับ skill แรกครับผม ช่อง van เมื่อคุณได้เช็ค พบ Normal Unit สองใบในการหรือมากกว่านะสองใบหรือมากกว่าในการได้เช็คนั้นนะครับ ตัวแถวหน้าเราจะได้ power บวกหนึ่งหมื่นนะครับผม แต่ได้แค่ตัวเดียวนะ คือแจกตัวเดียวหนึ่งหมื่นแต่แถวหน้าเท่านั้นนะครับผม ขออภัยฮะ ให้แค่ rear guard เท่านั้นนะให้ van ไม่ได้ แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ ช่อง van ครับผม once per turn เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตีครับ ถ้าคุณมีมือสี่ใบหรือมากกว่าครับผม ทิ้งการ์ดจากมือสามใบครับ stand ตัวเองได้นะครับผม และอีก skill หนึ่งครับ ก็คือเมื่อมันโดน ride ทับ เลือก vanguard หนึ่งตัวได้รับ skill ของ unit นี้นะครับ ทั้งหมดเลย ก็คือเช่นถ้าพี่โอ๊ตใช้ตัวของโชเอนอาโซเอน ride ทับมันเนี่ย เวลาเอาโซเอนตีแล้วได้ trigger แล้วมันไม่มี trigger เลยสักใบ ก็จะเลือก unit แถวหน้าที่เป็น rear guard ได้หนึ่งตัวในบวกหมื่นนะครับผม รวมถึงสามารถทิ้งมือสามเพื่อลุกโซเอนได้ถ้ามีมือเกินสี่ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็เลยใส่โซเอนไว้เลยสี่ใบครับ และใบสุดท้ายครับผม เป็นการ์ดลับ ก็คือตัวของออเดอร์สมุดนั่นเองใส่ไว้หนึ่งใบนะครับผม คือด้วย deck นี้มันไม่ใช้ counter blast มันใช้ counter blast น้อยมากนะครับ สมุดเนี่ยก็เลยเป็น สิ่งที่น่าสนใจมากก็คือจ่ายสาม counter blast ไปเลย แล้วก็ soul blast เนี่ยก็ใช้แค่บางตัว ใช้แค่เกรดหนึ่งตัวอีรัตนะครับ นอกนั้นก็จะไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่ ก็จะใช้สาม soul แล้วก็ใช้สาม counter blast ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดแล้ว ก็เลยใส่ไว้เพียงใบเดียวเผื่อขึ้นนะครับผม เกรดสามเท่านี้ครับเก้าใบ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับผม มาอยู่กับวิธีการเล่นคร่าวๆของ deck นี้กันเลยนะครับผมเพื่อจะเซตมือไว้ประมาณนี้นะเพื่อให้ง่ายต่อการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราสับกองกันก่อน อ่าโดย deck นี้นะครับแนะนำให้มีตัวของ Dauntless Drive อีซัตแล้วก็สามใบนี้ที่เป็นไมเทิร์นล่าสุดไว้ในมือนะครับผม เพราะว่ามันจะช่วยให้เราสามารถที่จะหา option อื่นๆ หรือก็คือตัวเล่นอื่นๆได้นะครับ อ่าเริ่มเริ่มก่อน deck นี้ต้องเริ่มก่อน อ่ะ ย้ำนะครับ deck นี้แนะนำให้เริ่มก่อนเพราะว่าถ้าเริ่มหลังเนี่ยมันจะช้าไปอีก turn หนึ่งเลยเพราะเราต้องเล่น Dauntless Drive ก่อน turn หนึ่งก่อนมาเล่นโซเอ็นนะครับผม เริ่ม turn จั่วหนึ่งครับ เราก็ไล่อีสัตไปตัวเริ่มจั่วหนึ่งใบ จากนั้นก็จบ turn ครับผม แล้วก็ปล่อย damage ครับ เอโมเริ่ม turn เราจั่วหนึ่งครับ นะครับเราก็ ride เป็นเบกเบสดากอน ต้นเกมมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะสำหรับตัวของ deck deck สายเนี่ยเพราะว่ามันไม่ค่อยทำอะไรนะครับ แต่ว่าเราจะได้นะครับได้ทำละตอนนี้คือ ride ทับตัวของอีทัศเปิดห้าสาม ในการเปิดห้าสามครั้งนี้นะครับ สามารถหยิบพวกออเดอร์หนังสือได้ด้วยนะ ถ้าเราเจอนะครับ อันนี้เราไม่เจอก็เหมือนได้เปิดกองฟรีก็สับกองไป แต่ถ้าเจอเราก็จะได้มือฟรีเพิ่มใบหนึ่งนะครับ เราก็ตีเลย ได้เช็คคีย์ครับพลัง vanguard แล้วก็การ์ดก็ได้หรือปล่อย dam ก็ได้ครับ แต่การ์ดก็ได้ครับช่วงต้นเกมเนี่ยเราการ์ดไปก่อนก็ได้เพราะมันการ์ดง่ายนะครับผม เราการ์ดไปก่อน เพื่อจะ save dam นะครับ ไปเล่นตอน turn อีก turn หนึ่งเนาะแล้ว turn เราจั่วหนึ่ง ride ครับ Dauntless Drive Dragon deck นี้พี่จะเล่นเป็น Force One เนาะแต่พี่จะให้ rear guard เลยด้วย Force One ให้กับ rear guard ครับผม จากนั้นด้วย skill ของ Big Base Dragon ครับ พี่ก็จะได้ retire หนึ่งตัว ถ้า retire ไม่ได้จะได้จั่วหนึ่งใบ อ่าสมมติว่า retire ไม่ได้ได้จั่วหนึ่งครับ จากนั้นเราก็จะ ลงตัวของ โดอาแล้วก็ใช้ counter blast ของโดอาครับเพื่อ call เกรัน อันนี้ถึงเรามีเกรันอยู่แล้วแต่ว่าแนะนำให้เก็บไว้ในมือนะครับ ไม่อยากลงมือไว้เยอะ มือเนี่ยเก็บไว้เพื่อที่จะเอาไว้ทิ้งพวก cost ของ Dauntless Drive ก็ได้นะครับผม สับกองครับ ช่วงแรกครับจะไม่เล่นอะไรมากขนาดนี้เราเล่นเราไม่เล่นสามเลยเนาะเล่นแค่นี้พออาวันตีครับหมื่นสามสองได้เช็ค twin drive ครับ first check no trigger second check อ่า no trigger ครับ เมื่อได้เป็น normal unit สองใบเช็ค Dauntless Drive ทำงานเลือกตัว R บวกหนึ่งหมื่น จากนั้นใช้ skill ของ Vanguard ครับเมื่อจบ battle มีมือเกินสี่แล้วทิ้งมือสามใบ เราก็ทิ้งเลยครับ ทิ้งไป อืมทำแบบนี้ครับ จากนั้น vanguard stand ครับผม ride ไม่ลบด้วยนะ แต่ได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn ครับผม แล้วก็ตีใหม่อีกรอบครับหมื่นสามได้เช็ค no trigger second check no trigger เช่นกัน ก็จะบวกโดอีกหนึ่งหมื่นตอนนี้ฝ่ายไม่มี rear เกรันบวกห้าพันจะเป็นสองหมื่นสองสามหมื่นสองสี่หมื่นสองห้าหมื่นสองห้าม normal อ่าใช้ห้าม normal guard ครับผม แรงมากนะแรงมาก คืออันนี้ได้ dam แน่ๆ ทีนี้อีกฝ่ายก็จะมีสักสามถึงสี่ dam ละทีนี้เราก็ปล่อย damage ครับ ปล่อยครับ คือปล่อยยับเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันการ์ดน้อยอยู่แล้วมือมันบางอยู่ เราก็การ์ดสมมติเราการ์ดบ้างอ่ะเราการ์ดเราทิ้งเอโมไปก็ได้ครับ จากนั้นเริ่มเรา stand ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบ เราก็ ride เลยครับเบดมาสเตอร์โซเอ็นครับ ได้ force หนึ่งใบ อันนี้พี่ว่าจะให้ force กับโดอาเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าพี่ว่าจะเอา drive check ที่เป็น critical ทั้งหมดให้กับโดอาเลย เพื่อที่จะล่อ พี จี ออกมาได้นะครับ จากนั้น ตัวของโชเอ็นจะได้รับ skill ของดอลเลตไดทั้งหมดใน turn นี้นะครับ แล้วก็ใช้ skill vanguard เลย ทิ้งมือสองใบอ่ะเราก็ทิ้งครับ จากนั้นเราจะได้ Vision Token หนึ่งตัวครับขอครับ Vision Token จากนั้นถ้ามีโดอาเกรันอยู่เรียก rear guard ทั้งหมดของของผู้เล่นอีกฝ่ายนะครับผม แล้วก็ตัว vanguard จะให้ตัวของโทเค็นและตัวเองบวกหนึ่งหมื่นนะครับผม เวลาตีนะครับ ให้เอา Vision อ่าขออภัยให้เอา van ตีก่อนนะครับ แล้วก็ได้เช็คสองใบ heal trigger ถ้ามีสาม dam หรือสี่ dam เราก็ heal ได้ครับ พลังให้โดอา second check ครับ no trigger ครับ จากนั้นมีมือสี่พอดีครับผม ทิ้งมือสามใบอ่าเราก็ทิ้งไปเลยครับ ลุก แล้วก็ตีต่อครับ drive check คีอ่าคีให้โดอาพลังให้ Vision ก็ได้ครับ แล้วก็ second check ไม่มี trigger ทีนี้เอา Vision ตีครับ Vision ได้เช็คได้นะสองได้เช็คครับ คีครับ เราก็ให้โดอาไป แล้วก็ฮิวให้โดอาเช่นกัน ทีนี้โดอาก็จะได้ไปสาม trigger ครับ มันก็จะเป็นบวกพลังอีกสามหมื่นเป็นสองหมื่นสองห้าหมื่นสองหกหมื่นสองเจ็ดหมื่นสองสอง cri อ่าสาม cri สิเราให้ cri ไปสองใบเนาะสาม cri ห้าม normal guard ครับ แปลว่าขอแค่ trigger ล้วนๆเราก็จะรีด trigger ออกมาจากในมือเขาได้นะครับผม แล้วก็จบ turn Vision ก็จะถูก retire นะครับ แล้วทีนี้หลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเล่นแบบเบสมาสเตอร์ปกติก็คือเรียก Vision มาตีเรื่อยๆ อย่างเงี้ยทุก turn นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป deck profile อ่า Dauntless Drive บวก Blade Master นะครับผมสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด like กดshare กด Subscribe ให้กับพวกเรา AYAMA Capital ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่โอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย